สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับมุมไบในอินเดียมหานครนรก คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องรถไฟในมุมไบนะ ก็จัดว่าเป็นรถไฟนรกนะ มีคนตายวันละเจ็ดคน ตกรถไฟกันจนเป็นเรื่องปกติอะทีนี้มาดูเรื่องหมู่บ้านสลัมกันบ้าง เป็นหมู่บ้านสลัมในมุมไบเนี่ยแหละที่เขาโดนพวกคนรวยไล่ออกมา นั่นก็เพราะว่าคนรวยเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วพื้นที่ก็มีน้อย พื้นที่มีน้อยแล้วจะมาสร้างบ้านเป็นแบบสลัมชั้นเดียวอย่างนี้มันก็ใช้พื้นที่ได้ไม่คุ้มค่า ก็เลยได้มีการขับไล่ออกมาเพื่อที่จะได้สร้างตึกสูงๆเป็นร้อยชั้น มาถึงคนในสลัมครับ เมื่อถูกไล่ออกมา บางคนก็เอาตัวรอดได้ก็มาอาศัยอยู่ขอบขอบเมือง ขอบขอบเมืองเป็นป่าที่มีเสือดาวอาศัยอยู่มากกว่า ห้าสิบ ตัว แล้วเป็นเสือดาวที่ไม่ยอมง่ายๆด้วย คือบ้านจัดสรรที่ออกมาสร้างข้างนอกเนี่ยก็โดนเสือดาวบุกเข้าไปนะ คนก็ตายกันเยอะ นี่ขนาดหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นแบบว่าบ้านปูนนะครับ แล้วทีนี้มาดูคนสลัมที่ย้ายออกมา บ้านชาวสลัมที่สร้างใหม่ก็คล้ายๆกับเต็นท์ขอทาน เอาไม้มาปักๆเป็นโครงแล้วก็มีผ้ามาคลุมไว้เสร็จแล้วบ้าน เขาบอกว่าคนจนพวกเนี้ยในมุมไบมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมุมไบเลย ก็จะมีเป็นสามส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจน อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพวกแรงงานคนทำงาน ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นคนรวย และเนื่องจากว่ามุมไบเนี่ยถูกรายรอบด้วยภูเขาและป่า ป่าดกมาก คนจนที่ถูกไล่มาอยู่ขอบๆนี่ก็ต้องเผชิญกับเสือดาว ก็ด้วยความหวาดกลัวเสือดาวนะ ไม่มีปัญญาจะไปสู้ ก็เลยต้องมาสร้างบ้านเบียดเสียดกัน ซึ่งจุดที่พวกเขาอยู่เนี่ยคืออุทยานแห่งชาติสัญชัยคานธี สัตว์ป่าประเภทอื่นก็ไม่เท่าไรนะ แต่เสือดาวเนี่ยมาแน่นอน หลังจากคนยากจนออกจากสลัมมาอยู่ข้างนอกแล้วทีนี้มุมไบก็เลยได้เป็นเมืองที่ชื่อว่าห่างไกลจากสลัม ก็ดูไม่ค่อยห่างเท่าไรนะ ประมาณกลางเมืองกับขอบเมืองแค่นั้นเอง หลังจากมีอุตสาหกรรมหนังอะไรบอลลีวูด มุมไบก็เลยมีชื่อเสียงที่มากขึ้น เป็นหนังอินเดียแล้วมีการผลิตประมาณ สองพัน เรื่องต่อปี เยอะจัดๆ เต้นกันสะบัดทั้งเรื่อง แต่ทั้งที่ตั้งฉายาให้เมืองตัวเองว่าเป็นเมืองที่ห่างไกลจากสลัม แต่ที่จริงแล้วก็ยังมีสลัมอยู่ครับ เป็นสลัมขนาดใหญ่ นี่ขนาดยังไม่รวมกับสลัมที่ถูกรื้อออกไปอยู่นอกเมืองนะ มีคนจนอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งล้านคน โครงสร้างพื้นฐานนะครับ น้ำกับไฟ ไฟไม่มี แต่น้ำประปามีนะ แต่ว่าให้แค่สองชั่วโมงต่อวัน เป็นน้ำประปาที่ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย ดูดมาปุ๊บก็แจกจ่ายตามท่อเลย ไม่รู้น้ำอะไร สลัมนี้ก็มีคลองไหลผ่าน เมื่อน้ำไม่พอก็ใช้จากคลองนี้แหละ คลองขยะนะ สกปรกมาก ด้วยความที่ว่าเป็นสลัมที่มีจำนวนประชากรอยู่เยอะ ก็เลยมีการสร้างอาชีพอยู่ในนี้ ก็จะเป็นพวกร้านรวงต่างๆ ร้านซ่อมรถตัดชิ้นส่วนรถยนต์ ร้านเสื้อผ้า บางจุดก็ทำเป็นโรงงานขนาดเล็ก โรงงานเย็บผ้าพวกนี้ แต่ที่มากที่สุดนี่ดูจะเป็นพวกร้านรับซื้อของเก่า จริงๆแล้วก็ไม่น่าเรียกว่าเป็นร้านรับซื้อของเก่านะ น่าจะเป็นแนวจ้างคนไปหาขยะมามากกว่า ทีนี้ก็จะแบ่งเป็นสองโซนและโซนสำหรับคนรวยที่รวยอยู่แล้ว กับโซนสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาโอกาสในชีวิต ก็คือในสลัมแห่งนี้นั่นเอง เขาบอกว่าคนในสลัมแห่งนี้นะแทบไม่มีใครก่ออาชญากรรมเลย ส่วนมากจะมาเป็นแสวงหาความสำเร็จกันมากกว่า ก็คือมาหางานทำนั่นแหละครับ แล้วก็ไต่เต้าเอา แล้วคนที่ประสบความสำเร็จในสลัมเนี่ย ก็คือคนที่มีน้ำประปาใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีไฟฟ้าเข้าถึง ส่วนนอกนั้นก็นั่นแหละครับ วันละสองชั่วโมง แย่งกันไป น้ำประปาที่ไม่ผ่านการบำบัด เขาบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้อพยพประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะที่เข้ามา ก็คือเข้ามาหางานทำในสลัมเนี่ยแหละครับ วันละ หนึ่งพันห้าร้อย คน ก็เริ่มวุ่นวายเลยครับ คนรวยจะขยายพื้นที่ ส่วนสลัมก็จำนวนคนมากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องออกลูกออกหลานแล้วนะ คนจากภายนอกก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจากสลัมที่มีแหล่งสร้างงานหาอาชีพทำได้เนี่ย ก็เริ่มมีคนเร่ร่อนแล้ว เริ่มมีขอทานในสลัม สลัมที่ทำรายได้ก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มกลายเป็นแหล่งแห่งความสกปรก จากสกปรกอยู่แล้วก็สกปรกหนักอ่ะ พอคนเยอะก็เริ่มมีอาชีพแปลกๆมากขึ้น มีแบบช่างตัดผมข้างทาง ช่างตัดเสื้อข้างทาง พ่อค้าเร่ขายอาหารแปลกๆ บริการส่งอาหารแบบ Grab Food Food Panda พวกนี้ ด้วยจักรยาน บางคนก็ด้วยการเอาเทิร์นบนหัวเดินไป บางคนนี่ทำทั้งสองอย่างเลย ปั่นจักรยานแล้วก็เทิร์นหัวไปด้วย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องคนจนที่ย้ายออกไปขอบๆของเมืองบ้าง อย่างที่เคยบอกนะว่าเสือดาวเยอะ แล้วเขาก็เตือนเด็กๆกันว่าอย่าออกไปข้างนอก แต่เด็กชาวอินเดียนี่ดื้อมากครับ ไม่ค่อยมีใครสนใจฟัง ก็ได้ร้องขอให้ทางหน่วยงานเนี่ยติดตั้งไฟคอยดูเสือ แต่คนที่ขอนี่ก็เป็นชาวสลัมนะครับ ที่ถูกไล่ออกมานอกเมือง แล้วเขาจะได้รับความสนใจสักเท่าไหร่ ทางคนยากจนพวกนี้เขาก็อยากจะให้จับเสือใส่กรงให้หมด เพราะว่ามันอันตราย ก็โมโหกันนะโกรธเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมทำอะไร แต่ที่จริงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำนะครับ ทำทุกคืนเลยอ่ะ เป็นการลาดตระเวน แต่ก็ยังมีเสือดาวเล็ดลอดมาได้ตลอด หมาจรจัดนี่แทบจะไม่เหลือแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคนที่โดนเสือดาวฆ่าไปกินส่วนมากเนี่ยจะเป็นแนวพวกดื้อ เด็กดื้อผู้ใหญ่ดื้อชอบออกมาเดินเล่นตอนค่ำก็ไม่รู้ว่ามาเดินทำอะไรกัน ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เขาก็เหนื่อยนะ ไล่แล้วไล่อีก เตือนแล้วก็เตือนอีกบางทีสี่ทุ่มก็ยังเห็นชาวบ้านเดินเล่นกันอยู่เลย ทางชาวบ้านเขาก็อธิบายว่ามันก็เป็นเหตุจำเป็น บางคนก็ทำงานแล้วเลิกดึกอ่ะ กลัวก็กลัวแหละแต่มันก็ช่วยไม่ได้ บางคนก็ออกมาขับถ่ายแบบเนี้ย ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เขาก็บอกนะว่าเสือดาวเนี่ยที่จริงแล้วมันจะเลือกโจมตีมนุษย์เป็นสิ่งสุดท้าย เหมือนกับว่าก็ไม่ง่ายนะที่จะมาโจมตีคนน่ะ แต่ต้องสุดจริงๆอ่ะถึงจะมาโจมตี แล้วเมื่อคิดจะโจมตีอาจจะหิวหรืออะไรก็แล้วแต่ เหยื่อที่มาเล็งไว้ก็จะเป็นเด็กเล็ก แล้วสลัมนอกเมืองนะครับ เด็กเล็กอยู่ในเต็นท์ที่คลุมด้วยผ้า ถ้าเอาแบบบ้านที่น่าจะดูดีสุดเลยก็จะเป็นแนวสังกะสี บางคนเขาก็คงไม่กล้าที่จะสร้างดีมากกลัวจะถูกไล่ออกไปอีก ชาวบ้านหลายคนก็ต้องสูญเสียลูกไปให้กับเสือดาว ทางกรมป่าไม้เมื่อจับเสือดาวได้เนี่ยก็เอามาขังนะ ซึ่งปัจจุบันนี้น่าจะได้ประมาณ สิบห้า ตัว เสือดาวตัวหนึ่งตัวใหญ่เท่าคนอินเดียหนึ่งคน แล้วแทบทุกตัวที่จับมาได้คือจับได้ด้วยกับดัก ก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเคยกินคนมาแล้วหรือเปล่า ทีนี้ก็มาถึงฝั่งทางด้านความเห็นกันบ้าง คนแรกเลยเนี่ยเขาก็บอกว่ามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวมุมไบเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงน้ำประปา นั่นเป็นหนึ่งในสถิติที่น่าเศร้าที่สุดที่ฉันเคยได้ยินมา คนต่อมาเขาก็บอกว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนี่มันยิ่งใหญ่มาก คนต่อมาบอกจำนวนประชากรที่มากเกินไปเนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันน่ากลัวมากสำหรับประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศ และมันก็จะทำให้ความยากจนคงอยู่ตลอดไป ความเห็นส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ นอกนั้นก็เป็นชาวอินเดีย และคนอินเดียคนนี้เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ได้เห็นว่านายหน้าพูดถึงการอพยพออกจากชุมชนสลัมแบบว่าไล่ที่นะครับ แล้วก็นำพื้นที่ตรงนั้นนะสร้างที่ที่ดีสำหรับคนที่รวยอยู่แล้วให้มีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น คนต่อมาเขาบอกว่าเมื่ออายุประมาณ แปด ปีเนี่ยฉันก็ไปขึ้นรถไฟในอินเดีย เป็นประสบการณ์ที่แย่รถไฟแน่นไม่มีพื้นที่ส่วนตัวกลิ่นเหงื่อฟุ้งหนา ก็มีคนสงสัยเขาก็ตั้งคำถามว่าฉันไม่เข้าใจทำไมคนเหล่านี้ถึงมีลูก เจ็ดถึงแปด คนขึ้นไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเงินก็ตาม มีความเห็นตอบกลับ สามร้อยยี่สิบหก คน มาเดี๋ยวแปลบางส่วนให้ฟัง ความเห็นตอบกลับอันแรกนะเขาก็พูดน่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าเนื่องจากว่าคนจนน่ะมีอัตราการตายที่สูงกว่า แล้วมันจำเป็นจะต้องพึ่งพาครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น เนื่องจากว่าอาจจะได้สวัสดิการทางด้านประกันสังคม เนื่องจากมีความช่วยเหลือจากรัฐบาล ความเห็นตอบกลับอันต่อมานี่ตรงกันข้ามเลยนะ เขาบอกว่ามันเป็นเพราะการขาดสติปัญญาแล้วก็การเลี้ยงลูกที่ไม่ดีทำให้ผู้คนทำสิ่งที่โง่เขลาเช่นการตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อย หรือเสพยาหรืออะไรก็ตาม สภาพแวดล้อมที่วุ่นวายทำให้จิตใจไม่สามารถคิดอย่างสงบหรือฝันถึงชีวิตที่ดีขึ้นได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเป็นแนวคิดที่เอามาใช้กับชาวอินเดียได้เหรอ เขาอยู่ในสลัมจะเอาตังไหนไปเสพยาอะไรเนี่ย หรือว่ามีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ